อะไรไหมคะในสิ่งที่ทำมาตรงนี้ค่ะ เพราะว่า
อ๋อไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับผม ในเรื่องของประชามติก็ไปทำประชามติมา ในเรื่องประชาชน
จะมีผลไหมคะเพราะว่าฐาน
จะมีผลอะไรแล้ว
เพราะฐานเสียงของประชาธิปัตย์
ก็จะมีก็ใครจะเคยมีก็มีผมคิดว่าผมมีประชาชนที่อยู่กับผมเยอะพอควรนะ แต่ในคนตรงกลางเนี่ย เชื่อเถอะ คุณจะเชื่อเขาหรือเชื่อผม
ท่านนายกคิดว่านักการเมืองที่ออกมาไม่เห็นด้วยตรงนี้เขากังวลในเรื่องอะไรคะ
ก็เขากังวลว่าเขาจะกลับมาทำเหมือนเดิมไม่ได้ไง ที่จะมีอิสระเสรีภาพ ทำทุกอย่างได้ทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการทำกันไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีผมไม่ได้บอกเขาทำไม่ดีทั้งหมดนะ เขาก็จะทำทุกอย่างให้ได้อะเพราะเขาถือว่าเขามาจากประชาชนแล้วก็ถามผมถามว่าแล้วก็อำนาจที่ประชาชนให้เขามาเนี่ย ใช้ในทางที่มันถูกต้องหมดหรือเปล่าหมดไหม แล้ววันนี้การที่ผมทำเนี่ยผมทำเพื่ออะไร แล้วผมใช้กฎหมายเพื่ออะไรทำกฎหมายกับคนทำความผิดใช่ไหมหรือทำทำกฎหมายกับคนทั่วไป นะกับสื่ออะไรผมเคยลงโทษจริงๆจังไหมกับนักศึกษาเคยเอาติดคุกไหมยังไม่มีสักอย่างเลย แต่ตอนสมัยที่เขาอยู่กันเขาปล่อยปละละเลยทุกอันเนี่ยท่านเลือกเขาที่ เราจะเอาบ้านเมืองแบบไหน
เรียกร้องให้ท่านนายกได้เปิดเผยออกมาก่อน
จะเผยอะไร
เปิดเผย
ก็ไม่ผ่านก็อำนาจอยู่ที่ฉันไงแล้ว เข้าใจเขาอำนาจไหม เอออำนาจเขาก็จะเปิดไม่เปิดก็เรื่องของผม ทำไมอยากรู้กันนักหนา
หมายถึงว่า
ก็ให้ประชามติก็ประชามติไป
แต่คุณมีทางออกแน่นอนใช่ไหมคะในการที่จะแก้ปัญหา
หมายถึงท่านนายกเตรียมนั่งไว้ใช่
มันอะไรที่ต้องทำมันต้องทำอ่ะ มันต้องทำทั้งหมดอ่ะนะ
ท่านทางนี้เตรียมรองรับนะว่าถ้าเขาจะไม่ลงเลือกตั้งกันถ้า
วันนี้
ก็ดีนี่ไม่ลงลงดี
เขา
อย่าลงมาอีกนะ ไอ้คนที่พูดมาไม่ลงอย่าลงนะ
พรรคใหญ่ พรรคใหญ่ทั้งสองพรรคถ้าบอกก่อนไม่ลง
ก็ไม่ต้องลง เดี๋ยวพรรคอื่นเขาลง
มันก็ไม่จบ ตรงนี้ใน
ก็ลองดูที่ไม่จบก็ลองดูสิกฎหมายก็มีไว้ทำไม
อันนี้ ในข้อกฎหมายเราจะดำเนินการ
กฎหมายก็มีไว้ทำอะไร ฮะ ออกทุกอย่างกฎหมายอยากสงบสุขแต่ไม่ไม่ปฏิบัติ คนดีอยู่ไม่ได้ ผมถามจะออกทำไมกฎหมายแค่แค่กฎหมายเล็กๆน้อยๆมันยังไม่ทำรัฐธรรมนูญจะไปคุมอะไรมันได้ เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยังสมองอ่ะสติปัญญาเข้าใจยัง ให้คนเขาเข้าใจบ้างจะไม่ดูถูกเธอหรอกจะดูถูกใครทั้งสิ้น
ท่านนายก กังวลไหมคะว่าหลังจากนี้จะออกมาเคลื่อนไหวกันมากขึ้น
ไม่กังวล ก็เคลื่อนไหวก็โดนจับ ดูที่ว่าติดโดนจับติดคุกจะว่าไง ต่างประเทศผมก็บอกแล้วใครทำประเทศไทยเดี๋ยวผมเอ่ยชื่อบททุกประเทศ
แล้ววันนี้แต่ละพรรคสามารถตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องรัฐธรรมนูญอะไร
ยังไม่ให้ ก็ยังไม่ไม่ย่ามันยังพูดกันอยู่เลยอ่ะเธอก็เห็นอยู่ก็พูดทางเธอนี่ไง พูดมาเธอก็ขยายหมดอ่ะ ก็ไม่ต้องเปิดเวทีเปิดทำไม เปิดให้มันด่าขึ้นมากกว่าเดิมเหรอ ก็ไม่ได้ก็ผ่านสื่ออยู่แล้ว
หมายถึงแถลงข่าวตามพรรคอะไรอย่างนี้เลย
ไม่มี ไม่มีทำไม
ยังทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทำไมเล่า ทำได้ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้แล้วจะทำไม ถ้าไม่ทำแล้วจะทำไมอ่ะ
วันนี้ก็ยังมีการแถลงข่าว
ก็แถลงอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะจับเอาไหมเล่า พอไม่จับเขาบอกเดือดร้อนเนี่ยเนี่ยผมจะสั่งอยู่เนี่ยเอาไหม จับให้หมด
สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
จับอะจับอะ
อ้าวกฎหมายเขาเขียนไว้หรือเปล่าว่าถ้าทำให้ประชามติเสียหายอะไรเหล่านี้สิบปีอ่ะ นั่นน่ะโดนสิบปีหมด ไม่โดนวันนี้ก็โดนวันหน้า ผมบอกไว้ก่อนนะ ใครที่เกี่ยวข้องสนับสนุนทั้งหมดโดนด้วย สนับสนุนการทำแบบนี้โดนด้วยทั้งหมด
สื่อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เบอร์นะเบอร์หนึ่ง
ค่ะ